ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจแต่ละชนิดมาฝากกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าโรคหัวใจแต่ละชนิดเนี่ยมีอะไรบ้าง มีลักษณะอาการเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยโรงพยาบาลรามาธิบดีได้จัดทำและเผยแพร่สาระความรู้ตรงนี้นะครับโรคหัวใจชนิดแรกเลยนะครับ ก็คือโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ ลักษณะอาการเนี่ยนะครับ เจ็บแน่นหน้าอกด้านซ้าย ตรงกลางหรือลิ้นปี่ หายใจหอบเหนื่อย เวลาออกแรง ถ้าเป็นรุนแรงเนี่ยก็จะมีอาการขณะพักได้นะครับ แล้วก็จะมีอาการหน้ามืดจะเป็นลมด้วยนะครับ นี่คือโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับ ก็มีลักษณะอาการแบบนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง โรคหัวใจผิดปกติแต่กำเนิด โรคลิ้นหัวใจตีบหรือรั่ว ก็จะมีอาการเหนื่อยหอบเวลาออกแรง ใจเต้นแรง หายใจลำบากเมื่อนอนราบ ต้องลุกนั่ง ขาบวม ท้องอืดและแน่นท้องนะครับ ต่อมาโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ ก็จะมีลักษณะอาการใจสั่น เต้นเร็วและแรง หน้ามืด เป็นลม หรือหมดสติ เหนื่อย แน่นหน้าอกนะครับ นี่คือลักษณะโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะอาการของโรคหัวใจเนี่ยนะครับ เราจะต้องสังเกตดูนะครับว่าเรามีลักษณะอาการเข้าข่ายเป็นโรคหัวใจชนิดใดนะครับ ถ้ามีลักษณะอาการต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็ควรจะรีบไปพบแพทย์โดยด่วนเลยนะครับ